กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนเลยหลังจากมาแต่ป่า มื้อซื่นนี้ทุกคนเลย มื้อซื่นนี้เฮาก็มื้อนี้เฮาก็ขึ้นป่าอีกทุกคนเลยว่าอยู่บ้านก็ บ่มีรายหาคลิปทุกคนเลย ขึ้นไปให้อยู่ป่าคือเก่าขึ้นมื้อนี้ก็ขึ้นสามคนทุกคน สแอแล้วก็บ่ทอน แล้วก็คอยมื้อนี้เนี่ยขึ้นเฮาเอารถเฮาขึ้นทุกคนเลย นี่ เอาลูกทรายขึ้นทุกคนเลย จักสิรอดจักสิล่วง รถกะ วางตัวนี้นะมันแตะมาแล้วทุกคนเลยนะ เอาลูกทราย เอาบักเขียวขึ้นทุกคนเอ้ยนี่ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน สิรอดอยู่บ่รถตัวนี้ มันต่ำแน่ทุกคนเพราะว่า เฮาก็บ่ได้ดัดแปลงแล้วมันต่ำมันเป็นรถตะเก้ามันก็เลยต่ำทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน นี่ก็เครื่องคอมบอทอน ถุงแทรกหนึ่งทุกคนนะ เครื่องเฮาละ ตรงกับผ้าหนึ่ง ผ้าแล้วก็ เครื่องนุ้งทุกคนเลย
เฮ้ยหนักใส่รอบนึงแล้วก็เบาเลย
เอาสิขี่รถบอทอนเอาวิดบ้านก่อนทุกคนเลยวิดบ้านแล้วเป็นกันบอทอน ขี่รถเฮาไปวิดบ้านแล้วก็เฮ้เฮา เอาบอทอนละอายขี่เอาแต่บ้าน
ต้องตาย
อืม วันนี้มีงานอยู่บ้านบอทอนละอาย
สาวเฮ้ย ไปสาวอะไร แล้วเปิดเฮ็ด
เอ็ดเพื่อคักเนี่ยก็รบัดไปห้อนหานเติมน้ำมันก็ได้อ้อคือเก่านะ
เออแม่แล้วเนาะ ว้าวงอลงได้มันยันนะ
ไปเอาเดินทางทุกคน
ไอ้พี่
มาทอนมา
ขาที่ต้ม
มาทอนแวะเติมน้ำมันทุกคนเลย
ซื้อเพื่อฮะ
ซื้อเถอะ
อ้าวเอามาเฮ้ยเอ็ดขวัญเฮิรนขวัญซ่านไปแล้ว
สิบเอบ่
เจ้าเลยท่านได้รถของใดไปเอาน้ำมันมาเพื่อมัน
มันขับไม่ได้
อ๋อ
ว้าว เห็น ขับไม่ได้
รถไถได้แต่ยะนอกกี่ฝุ่นกันกุ้ม
มันมือมันก็ตีน
ไปเดี๋ยวออกค่าได้เด้อ
ไถได้เราเอาตีเตะเตะ
เอาไม่ปีผ่าน มาซึ่งท้าบะทอนก็ทุกคนเลย ท้าบะทอนแล้วก็เป็นรถกันนะเพราะว่า รถเฮานี่คันขี่สองคนน่ะบ่รอดนะ แล้วก็เป็นกันบะทอนเธอขี่เอามาบิดบ้านซื้อทุกคน ตอนนี้ก็ฟ้าบ้านไซบุสีมาแล้วนะ อืม เขาบทอนเขาใส่แอก็มาแล้วทุกคนเลยนะมาเป็นรถแล้วมันนี่ก็ ไหนนะบทอน เป็นตะมานอยู่บ่รอบนี้
สบายดี น่าทุกคนเลย ปิดตาอยู่นะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฟันดีอยู่ คืนนี้
ตอนนั้นเหลือเลยเนาะ
หนึ่ง
สวัสดี
<laughs> ฝันว่าจะคือมีเพลือทื่อ ทื่อตะหนางคน
นั่น
ยังยะยังยะยังยะ
เออป่าทึ่งโมง
<laughs> จังวายแล้วมองไปนะอยู่
อืม
แล้วก็จะคือเพลือทับไม้หักทับไร ตับทึกกระตูข้างหลังนี่เลยสิ่งนี้เร็ว
เออ ทึ่งกระแลบ
<laughs> โหเลย
ไปทุกคนเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวทุกคนเลย
อ๋อเดินทาง
พ่อฟันดีครับ
อืม
มันแค่เขียนทีได้มาเสียมาตัวนะ ล้มไว้ไว้นะเดือนห้า
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน สีรอดหรือบ่รอดสีรอดหรือสีล่วงงานนี้ เฮาผัดบ่มี รถมีหางขี่ขึ้นป่าทุกคนแล้วรถ ขี่ไปลิ้นทุกคนเลย รถนี่นี่ไปเฉลยก็ได้ขี่ ไปเฉลยก็ได้เอาไป ไปด่านก็ได้เอาไป ไปหาดินผู้สาวกะ ไปหาสาวกะได้เอาไปทุกคนเลย ขากล้องกับบ่มีแบบนี้ทุกคน ถ้าอยู่ดีๆพัด มันสนานพัดกระร้อยอ้อทุกคนเลย ขากล้องหักแล้วแบบนี้ มีขากล้องใส่ น้องกับดีไซน์นะ บอลเลอร์ บอลเลอร์ดินทรายแห้งเหลงทุกคน ถ้าเหลงแล้วเนี่ยมันสิบ่เยอะเจอบอลเลอร์ เอาปทอนไป ก้อนทุกคนไป บ่เห็นส้นเลย รถก็หอนเลยทุกคนเลย จักเสียงหรือเสียงพิยา ปกเก็กเก๊กใช่มันจักมันหอนแล้ว ถึงมากะรถเฮามัน ทันได้ไทยน้ำมันเคิงทุกคนเลย ตัดเอาขึ้นมานี่มันก็ จักหอนไว้เด้ รถเฮาขี่แต่แบบ เข้าในเมืองแบบไป เข้าเมืองแบบนี้นะทุกคนเข้าไปสู้กลับไปหน้าเฮาขี่ไปกัน ไปไปสู้ขึ้นมาดงมันก็เลย มันมาไกลได้นะมันจักมันหอนมัน เสียงกัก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 เสียงสงสัยเสียง โซ่น้อยมันทุกคนในน้ำมันเคิงมันก็พอเป็นแล้วแต่ว่า เข้าไปทันได้เป็นมัน เธอหน้าสือได้เอาขึ้นมาเสือได้เป็นน้ำมันเคิงก็แล้วทุกคนนะ โอ้ย เคยฮอดแล้วทุกคน ยังไม่ไกลเลย เคยฮอดวัดลับแลแต่ไม่เคยฮอดบอนพักเลย อ่าจะขึ้นพักบุละแค่ก่อนมงเก้าไปแล้วทุกคนเลย นี่ ฮอด บ้านลับแล สิขึ้นเลยทุกคนไม่ได้แบแล้ว ไม่ได้เอาดอกมาขามกัน นี่ทุกคน คอยลงอีหน่อยเลยคอยนะ ตัวนี้นะมันทำกลางมัน ยีจูทุกคนเลย คอยไป อย่างได้ ไปแห้งก็ได้ทุกคน นี่ฮอดไปที่เรียบร้อยทุกคนเลยบอกคิดว่าสิฮอดทุกคน ก็โอเคอยู่ทุกคนเลยหน้ากับพ่อผ้า ห่อขึ้นมาอยู่ ไหนซื้อกะ เอาบอลนี้แหละแตะ แตะแต่ว่าแตะแต่เก้าทุกคนเลย เฮ้ยหอน จุดหมายปลายทางทุกคน ทำอะไรจุกๆ ไปเสียเอาเครื่องมือก่อนทุกคน เครื่องกะ โอ้โซ่ทุกคนเลย ท่านฮอดที่เลือจำ ขากล้องกะหักทุกคนเลย แล้วมือจับเอามันนี่กะ เดี๋ยวซาด อะไรจะสวยขนาดนี้ป้าโต ดังไฟตั้งแต่เฮาเมอร์ทุกคนบ่หมดเลยนะ นะ มันควันชิงๆอยู่ตัวนั้น โอ้ พาบ่ม่อนอู้บ่ม่อนกับพานี่ ไม่เมื่อเลย เขาบ่สินเขาบ่ทองมีมาเมื่อตำหลังทุกคนเลยมือเฮาเมื่อเนี่ยเขาเจ้ามา เจ้ามานอนนี่ ตำข้าวไหม้ก่อนมันตอนที่ค่อยมาไม่ได้ตำข้าวโค โอ้เจ้าได้กินลาบกินอะไรได้นี่ พอดีเขามานอนคืนหนึ่งเขาก็มือเข้ากะ มื้อนี้นี่รอบนี้บ่ทอดว่าจะมานอนสองเลาะสองคืนทุกคนเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เอากะเอาลูน่ามาเฮ็ดหน้ายิงป่าผมทุกคนการป่า เขามาทอดมาเลย พาตอนนั้นเขาทอดมากพากันให้อยู่ให้กินทุกคนเลย โอ้ ฟ้าสะเอสีขนมไข่มาเฮ้ย ร้อนมากนะ
เอ้ยโอ้ยพอเลยพี่เอ้ยนิดเลย
เหยียบน้ำไม่ค่อยตีรถซอดเด้อ
บาทเฮ้ย พอเลยเฮ้ยพี่เอ้ยพอเลยเฮ้ย
อืม
เอาสีน้ำเฮ้ย
จะเอามากระดูเอามากระทันทุกคนเลย
ป้าซื้อกันอะไร
มากระทันมาแต่หน้าได้เนี่ย มาไปชม มาฮอดมาทอดเพลงกับเกมเอ็นนาลงไปดำปลากันทุกคนเลย
มาได้ปิ้งนะขนาดจะเอามองย่างเริ่มเอามองแล้วก็ได้เลยนะ มองลงไปกลางใช่ไหม
เออลงไปกลางเลยลงน้ำแล้วก็ เราลงไปดำปลาพอได้ปิ้งกินตำหุ่งตำหุ่งมาแต่บ้าน มากระทันมาแต่หน้าได้ไหม
ถูกแล้วเนาะ
อืมขึ้นมาด่านผัดเยอะส้มเยอะนั่น คืออยู่บ้านอยู่บ้านสิ กินก็ได้บ่กินก็ได้
ขนาดก็มาด้วยนะน้อง
ส้มก็คน
แค่มันก็ทันเนาะ
ตัวก้อนบ่เฮ้ย ใส่อยู่วะ
เอาลงก้อนบ่เสย
ใส่ซื้อเอาลงก่อนไง มองนี้นี่เอานี้นี่
เดี๋ยวทอดลงก้อน
อะไรยุโรปกับพันในล้างล้างคือซุ
เออล้างให้แต่ปลาตอมเลยเหรอ
แซ่บ
เอานี่เฮ้ยมองนี่เฮ้ยทำนี่นี่
เอาหน้าป่า
ทำตัวนี้นะป่าเนี่ยมีเอาโคมมั้ง เหนียวด้วยเนาะ
ถูกนะ
เราทอดลงก้อน
เพื่อน
ถือไม้เธอ
เฮ้ยเฮ้ย
บ่เห็นเอ้ย
เตะเลย เตะหมูเตะคูเลย
ทอดตดทุกคนนะ มันทอดตดสนามนั้น มา
เด้อ
เลย มาได้เก็บ
ขี้กิน
ได้
ได้อยู่ได้อยู่
อ้อม
ประเด็นแหละ อ้วน อีกน้อย แซ่บได้ปลาแต่เอาไม่ได้ เอาเลย เอาไปใส่เอาเอาเอา แล้ว ไป ไปค่ะ เขาจะไปเอามีดกับพานอนไม่บอก
นายบนดำทุกคนมันไปดำทั้งบังเทิง หน้าหูกระดับละน้ำห้องหู อยู่หน้าก็รู้เดียวนะ โอ้ยป่าก็ได้ตัวเดียวนะทุกคน ป่า บ่เริ่มมีปีแล้วนี่เนี่ยเอาลงไปหาปีนี้เนี่ยบ่มีคือปีแล้วนี่ทุกคนป่าได้ไปทั้งหมด
เรื่องเอาไม้อะไรกันใช่ไหม
ฮะ
ไม่เอาไม้ไม่ไม่ตาย
เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันที่เทิงหุ่นมีบ่
แล้วใส่มันนี้เนี่ย
ที่พักเก่า ปล่อยเหมือนได้สักคืนนะ
เอาลงก้อนมาตรงนี้เอาจะลงไปกลางมองสองแก้วนี่ป่าเลย
ประมาณมาแล้ว ประมาณมาแล้ว
นะ นะป่านะ เดี๋ยวแก้วด้วย
ข้างจะจัง
แต่แต่แต่
น้องก็น้ำเย็น มึงเส้นอีกตื่นซะ ปากกำแดงโตเลย เดี๋ยวเจ็บหู น้ำเลือกพด โอ้ไก่ป่าหันคือตู้ของทุกคน โอ้ตา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตา ทำดีแท้ไก่ประมาณทุกคนเลย ประมาณมาโตไก่เลยอ๋อเยอะสิไก่ประมาณ ปลาก็ได้สองตัวทุกคนเลย หนาวเฮ้ย หนาวทุกคนเลย ลงเฉหึงแล้วมันป่ามันลงลงอยู่พีมันบ่ป่ามียมี นู่นน่ะโหน้ำเลิกเจ็บหูทุกคนลงเลิกแล้วก็
เรื่องเป็นอย่างนี้
จานชงคุณตัวนึงได้
ตามะลอกอ
แล้วเส้นเยอะอยู่นี่ดิ
หนึ่งห้าบอก เดี๋ยวสิ
กระเทียมเขาได้เลย
อืม
อืม ส้มหวาน
น้ำต่ำ
อืม
แต่สักสามผมได้บ่หมดบ่คอกนะ
อืม
หมดบ่
บ่หมดแล้วจ้ะ
บ่ลงไปสามฮะ
บ่หมดนะครบนะ
อีกลงอยู่ว่าสิเนาะ
อืมมาอีกเลย ใส่เอ้ย อ่ะ อยู่ดานอยู่ป่าก็จังซี่ละแซ่บๆมัน
อืมปีเนี่ย มันเป็นเธออยู่หน้านะอันนี้ก็เป็น
เนาะ
บ่ได้ล้างเลยปีเห็น
เอ้าอาบถือมันก็ สาหูมันจะไปทางไปแล้ว
แซ่บแต่มันหุ่งเลย
มันนั่นมันก็
แล้วมันอยู่หลังห้องน้ำมันแซ่บ
กรอบมันหุ่ง
คือของเฮาเด้อบ่
อืม ตำหุ่งกันนะเบิ้ง นายเป็นสิ
ไอ้ตู้
อืม
มาเด้อกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานตำหุ่งกับข้าวปั้นหนึ่ง
อืม
มากสี่คนห้าคนก็จะดีมีแห้ง หากินก็ให้มันมานได้ได้
อะไรมาเนี่ยปิ้งป่ากันเนาะ
มามาทุกคน
ว่า
มามาทุกคนกินแข้งแดดนะมันหนาว
กูไปลงน้ำได้แฮวคันยิ่งเนี่ย
พอเริ่มไปลงน้ำแล้ว ฮ้อนน้ำ ทางกับทอนพออยู่ แซ่บทุกคนนะ เดี๋ยวเขา
โยโยหูป่าเจ้า
จังหวะเดียวลงไว้นะ
อืมเอาปลามาชุบ
นี่ป้าไปแซ่บบ่
อืม อืมเดี๋ยวนะ
อ่ะทุกคน กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะเฮาก็ สีที่ปิดคลิปสำนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะขอฝากสำนี้ก่อนขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามและครับส้มทุกคนเลย สบายดี